สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยเข้ามาในช่องกริชโพสต์ชาแนลแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เข้าไปสนับสนุนช่องใหม่ของผมด้วยครับชื่อว่าช่องปรัชญาของกิจชาแนลครับ วันนี้ก็จะมาคุยกันถึงเรื่อง เกี่ยวกับยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับนักต่อสู้ เพื่อความยุติธรรมนะครับคุณอัจฉริยะ กับพลตำรวจเอก เอกรักษ์ไม่ใช่พลตำรวจเอกครับพลตำรวจตรีเอกรักษ์ ซึ่งเป็นรอ รองปปง นะครับก็คือมีการ ให้สัมภาษณ์ของคุณอัจฉริยะและเอ่ยชื่อ กับรองเอกรักษ์ เอ่ยชื่อรองเอกรักษ์ว่ามีส่วนไปพัวพันกับคดีฟอกเงินมีส่วนไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่เอาเงินไปให้คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ครับ คุณ อัจฉริยะ ชิงแถลงข่าวก่อนทนายตั้ม แป๊บเดียวหรือเขารู้กันก็ไม่รู้นะจังหวะที่ทนายตั้มกำลังสัมภาษณ์อยู่แต่ยังไม่ได้เอ่ยชื่อรองเอกรักษ์แต่คุณ อัจฉริยะก็แถลงข่าวอยู่อีกที่หนึ่ง แล้วก็เอ่ยชื่อ รองเอกรักษ์นะครับ ก็ปรากฏว่าตอนนี้พลตำรวจตรีเอกรักษ์นั้นก็เดินทาง ไปที่สถานีตำรวจครับแล้วก็ไปแจ้งความจับคุณอัจฉริยะ เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่รองเอกรักษ์ให้สัมภาษณ์นั้นครับ เรื่องอื่นก็ไม่ค่อยได้สนใจอะไรเท่าไหร่ละครับ เรื่องที่บอกว่าตัวเองนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องมีส่วนเกี่ยวพันกับสารวัตรสัวมีส่วนเกี่ยวพันกับเงิน ในการฟอกเงินมีส่วนเกี่ยวพันกับการที่ นำเงินไปให้คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ ท่านบอกท่านเฉยๆท่านธรรมดาแต่สิ่งที่ท่านโมโหและโกรธที่สุด คืออะไรไหมครับ คือคุณอัจฉริยะไปด่าเมียท่านครับ ไปด่าเมียที่เคารพครับ สามีทุกคนในประเทศไทย ยอมไม่ได้ ด่าแม่ยังพอทน ด่าเมียนี่ไม่ได้เลยเหมือนกับทนายตั้มที่ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ในการโพสต์ของทนายตั้มมีรูปคู่กับเมียซึ่งไปทำบุญแล้วก็ไปบนบานศาลกล่าวให้คนที่ ก็หมายถึงคุณชูวิทย์นั่นแหละครับแต่เขาไม่ได้เอ่ยชื่อนะตกรกหมกไหมถ้าไปเกี่ยวกับการฟอกเงินอะไรทำนองนี้ เมียทนายตั้มก็ด่า แล้วว่าทนายตั้มโดนกระแสสังคมตีกับเมียก็ด่า ครับแสดงว่ามนุษย์เมียนี่สำคัญที่สุดสำคัญจริงๆ นะครับขอขอเตือนทุกคนไว้นะครับ เตือนยูทูบเบอร์ทั้งหลายนะครับไม่ว่าคนที่ปากเก่งต่างๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นทนายเดชาไม่ว่าจะเป็น ใครก็แล้วแต่ อย่าไปเอ่ยอย่าไปด่าเมียคนอื่นโดยเด็ดขาดเชื่อผมนะครับ แล้วระหว่างที่ รองเอกรักษ์ไปแจ้งความนะครับคุณอัจฉริยะก็ไปที่ปปงครับ ก็ เพื่อ เรียกร้องให้ข้าราชการปปงลุกขึ้นมาปัดกวาดบ้านตัวเองให้ขาวสะอาด โดยสืบเนื่องจากเรื่องที่ออกมาแฉเมื่อวานนี้ นะครับก็เกี่ยวกับรองเอกรักษ์นี่แหละครับ คือตอนนี้ผมก็อยาก จะให้ พวกเราติดตามกันนะว่ามันอะไรเกิดคือมีคนตอแหลหนึ่งคน หนึ่งคนแน่ๆครับ ไม่คุณอัจฉริยะ ก็รองเอกรักษ์ ต้องตอแหลหนึ่งคนในเรื่องที่ออกมาสัมภาษณ์เพราะว่า พูดไม่เหมือนกันครับ รองเขาบอกเขาไม่ได้ยุ่งอะไรเลยไม่ได้เกี่ยวพันอะไรทั้งสิ้น และเขาก็ยินดีให้ดำเนินคดีตามกฎหมายถ้าเขาผิดจริง นะครับถ้าก็ต้องพูดอย่างนี้อยู่แล้วละครับใครก็จะไปสารภาพ ส่วนคุณอัจฉริยะต้องมีหลักฐานให้เพียงพอ ว่ารองเอกรักษ์นั้น มีอะไรเกี่ยวพันกับการฟอกเงิน ถ้ามีนะครับถ้าผิดจริงนะ ต้องติดคุกเลยนะไม่ใช่แค่ออกจากรองปปงเท่านั้นเองแล้วก็ต้องสืบมาด้วยว่าไอ้เมีย ไม่ใช่ไอ้เมียสิคุณเมียของรองเอกรักษ์นะครับ ไปรับเงินรับทองอะไรกันตรงไหนยังไง ต้องออกมา เอาหลักฐานออกมานะครับ ดีที่สุด นะเอามารู้จักกับรองเอกรักษ์กันหน่อย พลตำรวจตรีเอกรักษ์ลิ้มสังกาศนะครับ ท่านเป็นนายตำรวจผู้มากด้วยฝีมือจริงๆนะ ท่านเกิดปี สองพันห้าร้อยแปด อีกไม่กี่ปีก็จะเกษียณแล้วนะ ท่านจบนักเรียนนายร้อยรุ่นที่ สี่สิบเอ็ด นายร้อยตำรวจ สี่สิบเอ็ด ดำรงตำแหน่งผู้กำกับ กองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลหกนี่ไม่ธรรมดาเลยนะอยู่นครบาลนี่แหละครับ แล้วก็ท่านเป็นผู้กำกับกองบังคับการสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลเก้า แล้วก็ยังเป็น ผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลมักกะสันอันนี้ไล่จากใหญ่ไปเล็กนะ ไล่จากเล็กไปใหญ่ก็ไม่รู้นะ เอามันก็อยู่ในระนาบเดียวกันนะครับเป็นผู้กำกับเนี่ย ไม่ใช่เด้ ผู้กำกับกองใช่ระนาบเดียวกัน นะครับก็ มักกะสันก็ถือว่าเป็นสนเกรดเอเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นรองผู้บังคับการอำนวยการกองบัญชาการตำรวจนครบาล แล้วก็เป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอ่างทองครับ แล้วก็เป็นรองผู้บังคับการตำรวจจราจรแล้วก็ยัง เป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูธรภาคหกครับตำแหน่งสุดท้ายคือรองผู้บังคับการตำรวจภูธรภาคหกหลังจากขึ้นเป็นรองถ้าเกิดจะได้ดิบได้ดีก็เป็นผู้บังคับการครับถ้าไม่ดิบไม่ได้ดิบไม่ดีก็โดนไปแขวน อยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง นะครับแล้วปรากฏว่าท่านโยก มาเป็นรองเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินครับก็คือปปงนี่ครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือไม่ได้เป็นตำรวจแล้วครับมา เป็นข้าราชการในปปง ท่านเป็นพ่อม่ายนะครับมีลูกชายกับอดีตภรรยาหนึ่งคน แล้วก็มีภรรยาคนใหม่ครับคนนี้นะครับที่ท่านโมโหนักโมโหหนาที่คุณอัจฉริยะไปว่าก็คือคุณชลดาริมสังกาดครับมีลูกสองคน คนเล็กก็ไม่กี่เดือนเองนะ ครับก็ถือว่า โคตรเก่งเลยล่ะ ท่านก็รุ่นดาวคราวเดียวกับผมอ่ะอ่อนกับผม สี่ปีเท่านั้นนะครับมีลูก ไม่กี่เดือนนะครับเก่งมากๆแล้วก็ ท่านก็ เปิด เฟซบุ๊ก นะครับชื่อว่าคุยเรื่องจราจรกับเอกลักษณ์ก็ตอนนั้นท่านเป็นรองจราจรอยู่ โดยมีเป้าหมายให้ความรู้กฎหมายจราจรและมาตรฐานความยุติธรรมแก่ประชาชน นะครับ นั่นคือประวัติของเธอเขาของเขานะครับส่วนรองเอกลักษณ์เราจะได้ได้ยินชื่อนะครับตอนท่านอยู่ภาคหกนี่ครับ ผู้กำกับโจ้จำได้ไหม ที่เอาถุงคลุมหัว ผู้ต้องหาแล้วก็ขาดใจตายนั่นนะครับ ตอนนั้นผู้กำกับโจ้หนีอยู่อยู่ที่ชลบุรีแล้วก็โทรมาหารองเอกลักษณ์นี่ครับ ว่าผมไม่ไหวแล้วท่านพี่ผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วรองเอกลักษณ์ก็บอกว่าให้เป็นลูกผู้ชายก็มามอบตัวเหอะนะมอบตัวเหอะไปดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วกันผิดก็ต้องยอมรับผิดไปปรากฏว่าคุยกันลงตัวครับรองเอกลักษณ์ขับรถ ไป หาไปรับที่ชลบุรีครับแล้วก็กลับมานครสวรรค์มาดำเนินคดีตามกฎหมาย ผมดูประวัติท่านแล้วก็ไม่ได้ธรรมดาจริงนะน่าเลื่อมใสจริงๆนะ มีตำรวจแบบนี้แต่ผมก็ไม่ได้ถือหางท่านนะแต่คือ ผมยังแคลงใจอยู่นะครับว่าท่านผิดจริงไหมถ้าท่านผิดจริงก็ควรจะติดคุกติดตารางไม่ติดคุกติดตารางอย่างเดียวครับควรจะโดนยึดทรัพย์ไปด้วยเพราะท่านเป็นรองปปงแต่ถ้ามาท่านไม่ผิดจริงก็ต้องให้ความยุติธรรม กับท่าน นะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็จะเป็นกระบวนการตามกฎหมายก็แล้วกันก็มาดูซิว่าคุณอัจฉริยะ จะ มีหลักฐานขนาดไหนแต่จะมีหลักฐานหรือไม่มีหลักฐานนะครับก็ต้องโดนหมิ่นประมาทอยู่แล้วแล้วก็ผิดจริงอยู่แล้ว เรื่องจะจริงจะเท็จ ไม่เกี่ยวครับถ้าเป็นเรื่องยิ่งจริง ยิ่งโดนหมิ่นประมาทมากขึ้นมากขึ้น เพราะว่า จะเรื่องจริงไม่จริงพวกเราทุกคน นะครับไม่มีสิทธิ์เอามาโฆษณาสารกล่าวให้คนอื่นก็ฟังใครจะไปเอาใคร ใครจะไปมีชู้กับใคร แม้เป็นเรื่องจริงเราเห็นเลยเอากันอยู่ต่อหน้าเราเนี่ยก็ขยมขยมขยมอยู่เนี่ย เราถ่ายรูปไปลงเฟซเราติดคุกนะครับ หมิ่นประมาทนะครับเพราะเขาเอากันก็เอากันไปมันไม่ได้เกี่ยวกับเรา ถ้าเราเอามา ปุ๊บเราก็ติดคุก อย่างเดียวนะครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับผมดูประวัติท่าน แล้วก็โยงไปทางเมียท่านเพราะคนที่รักเมียเนี่ยนะคนที่เกรงใจเมียนะได้ดิบได้ดีทุกคนแหละครับ เชื่อผมนะครับเพราะว่าผู้หญิงนั้นเป็นเพศซึ่ง เป็นผู้ที่ มีเซนส์นะครับ มากกว่าผู้ชายความละเอียดอ่อนของเขาจะมีมาก ผู้ชายที่ประสบความสำเร็จนะไปดูเด็ เมียเป็นผู้ที่ส่งเสริมอยู่ข้างหลังทั้งนั้นแหละครับ บางครั้งก็ถึงขั้นบงการซะด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นคุณอัจฉริยะก็ไม่ควร จะไป ด่าไปปักปำเมียเขาเพราะว่า รองเอกราชบอกว่าเมียเขาเป็นเซลล์นะ เป็นเซลล์ขายอะไรวะ คิดดูดิผัวเป็นใหญ่นะ ยังจะไปทำงานอีกนะ ยังไปเป็นเซลล์ เป็นเซลล์ขายอะไรอ่ะ เป็นเซลล์ขายไม้อัด เมียท่านเป็นเซลล์ขายไม้อัดน่ะ ดู สุดยอดเลยจริง นะปกติเป็นคุณนายก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนั่งนับเงินอย่างเดียวนี่ไปเป็นเซลล์ขายไม้ นะครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ นะครับผมมีน้ำซี่มานำเสนอ จะผิดถูกไม่รู้ผมมาเลือกข้างอยู่แล้วล่ะครับผมไม่ใช่พระพุทธเจ้าเนี่ย ที่จะต้องมีความเป็นกลางผมเป็นคนครับผมมีโลภโกรธหลง มันก็เป็นสิทธิ์ของผมที่ผมจะเข้าข้างใคร นะครับสื่อมวลชนไม่มีใครเป็นกลางหรอกครับ ไม่มีสักคนหนึ่งผมจะบอกให้ นะครับเพียงแต่มันจะก้อมแก้มไปขนาดไหนใครเห็นด้วยกับผมก็โอเคชื่นชมกันมาใครไม่เห็นด้วยก็ดูด่าว่ากล่าวด่ามาเลยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ ให้ของรับไอ้ดำไอ้ควายด่าผมไม่ได้เลยครับผมน้อมรับเพราะว่าช่องนี้เปิดรับ คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับ ถ้าไปคุยส่วนตัวนะครับคุยเรื่องดีๆก็ไป inbox คุยกันใน Facebook ดรกิจพลเด่นสายเหลือเพื่อนอีกประมาณพันคนนะครับก็เข้าไปได้จะได้มีการปรึกษาหารือกันนะครับเพราะผม จะไป inbox มันจะง่ายกว่าว่า YouTube บางทีไล่อ่านไม่ทันไล่ตอบไม่ทัน นะครับ ก็ ยังไงก็มาช่วยซื้อของหน่อยนะครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับการทำช่อง YouTube ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเช่นกันนะครับผมมีน้ำหอมมาขายครับน้ำหอมสายมูเตรู ยี่ห้อมนตานะครับเป็นน้ำหอมซึ่งกลิ่นรันจวนมากและผ่านพิธีสายมูมาแล้วซื้อหนึ่งขวดนะครับห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแถม ยาหม่องน้ำเทวดาแถมลิปสติกแถมน้ำหอมพกพานะครับซื้อหนึ่งแถมสามเลยทีเดียวค่าส่งฟรีครับ เข้าไปดูในเพจกิจโพสต์มาร์เก็ตติ้งครับเพื่อที่จะไปซื้อสินค้าหลากหลายผมเดี๋ยวเดือนเมษายนนี้ผมจะไปเปิดบูธ กิจโพสต์ชาแนลนะครับที่สวนชมน่าน พิษณุโลกนะครับในงานมหกรรมอาหาร ก็เข้ามาอุดหนุนมาพูดคุยกันได้สำหรับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายนจะเป็นพิธีบวงสรวง พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาครับเข้ามา ร่วมทำบุญกันนะครับสำหรับท่านจะสนับสนุนช่องกริชโพสต์ชาแนล ก็เข้ามา โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับ ยี่สิบ ห้าสิบ ร้อย สองร้อย สามร้อย ก็เป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งจริงๆเดี๋ยวเลขบัญชีจะขึ้นหลังจากผมพูดจบครับ วันนี้ขอบคุณท่านอีกครั้งครับและขอให้ทุกท่านมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับได้